มาดูนะครับสำหรับ มีคน ว่ามานะครับว่าหาร้าน KT ไม่เจอนะครับ อยากมาซ่อมเครื่องที่ร้าน KT หาไม่เจอนะครับ ช่องทางนะครับอย่างแรกเลยที่ท่านจะต้องทำนะครับก็คือนะครับผ่านทาง Google นะครับ ท่านเปิดนะครับถ้าอยู่ในคอมพิวเตอร์ของท่านท่านเปิดร้าน KT ขึ้นมานะครับ แล้วท่านก็พิมพ์นะครับ kt-mobile นะครับ เนี่ย kt-mobile นะครับ kt-mobile phone เสือป่า หรือว่า kt-mobile เสือป่า ก็ได้ทั้งสองเลยนะครับ สำหรับการ มาที่ร้านนะครับ ท่านกดเข้าไปเลยนะครับ kt-mobile เสือป่านะฮะ แล้วท่านก็จะเจอในส่วนของนะครับเส้นทางนะครับ เห็นไหมครับ เส้นทางเวลามานะครับ ในส่วนของ ร้านนะครับ ท่านก็จะเจอในส่วนของเส้นทางนะครับ ท่านกดเข้าไปที่เส้นทางนะครับ ว่ามาร้าน KT มายังไงนะครับ จะได้ไม่ต้อง ถามหลายรอบนะครับ เพราะว่าบางท่านด่าผมมานะครับ ในวันนี้นะครับ ที่ว่าหาร้าน KT ไม่เจอนะครับ เป็นเส้นทางนะครับ ที่ผมปักหมุดไว้ที่ตรงตึกพอดีเลยนะครับ นี่เป็นหนึ่งช่องทางแรกนะครับ ในการติดตามนะครับ แล้วก็ไปตามหานะครับ เขาร้านนี้เขาทำอะไรบ้างนะครับ และส่วนที่2นะครับ ท่านก็สามารถเข้าที่ Facebook ได้เลยนะครับ Facebook นะครับ ก็จะ ทาง Facebook นะครับ ก็จะลิงก์ไปที่เพจของทางร้านนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือเพจของทางร้านนะครับ เป็นชื่อ kt-mobile เป็นโลโก้ของ kt-mobile ชัดเจนนะครับ ช่องทางนะครับที่ท่านจะต้องติดต่อนะครับ ผ่านได้ทางไหน ไม่ว่าท่านจะส่งเครื่องมาจากต่างจังหวัด หรือ อาการท่านสอบถามอาการเสียของเครื่องได้ก่อนนะครับ ท่านก็จะผ่านช่องทางนะครับ ทาง inbox นะครับของทางร้านนะครับ นะครับ ท่านสามารถนะครับมาถามทางด้านในส่วนของตัว ข้อความนะครับ ตรงนี้นะครับได้นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะมีการถามกันนะครับ ก็ทางร้านก็จะ ตอบในส่วนของตรงนี้ไปนะครับ ให้ว่า อาการเสียตรงนี้ซ่อมราคาเท่าไหร่นะครับ ราคาเท่าไหร่ ส่งมายังไงทำยังไงนะครับ นี่อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่จะสามารถติดต่อของเราได้นะครับ เป็นทาง inbox ของเราเลย จะอยู่หน้าทางหน้า Google หน้าแรกนะครับ หน้าแรกเลยนะครับ ท่านจะติดต่อเราได้นะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ที่จะติดต่อทางร้านนะครับ เพื่อทำการซ่อมเครื่องหรือจะติดต่อสั่งสินค้านะครับ อย่าลืมนะครับได้หมดเลยนะครับหรือว่าจะเป็นช่องทางทาง YouTube นะครับพิมพ์เข้าไป kt-mobile เสือป่านะครับทางช่องทาง YouTube ตัวลิงก์นั้นก็จะลิงก์ไปหาทาง YouTube นะครับ เพื่อ นี่คือช่องของเรานะครับเป็นการเรียนรู้เป็นการเรียนในส่วนของ ซ่อมมือถือนะครับและอาการต่างๆนะครับทางช่องของเราก็จะมี ให้ไว้บริการนะครับ เราท่านมาดูใหม่อีกทีหนึ่งนะครับ ท่านพิมพ์ร้านซ่อมมือถือก็ได้นะครับที่ Google นะครับพิมพ์คำว่าร้านซ่อมมือถือ พิมพ์คำว่าร้านซ่อมมือถือนะครับ เสือป่านะครับ เห็นไหมครับ ท่านกดเข้าไปท่านจะเจอร้านในส่วน kt-mobile นะครับ ร้าน kt-mobile นะครับจะเป็นร้านที่รีวิวคนที่รีวิวเยอะที่สุดนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือร้าน kt-mobile นะครับ ในเสือป่านะครับ kt-mobile จะเป็นร้านที่รีวิวนะครับเยอะที่สุดนะครับเห็นไหมครับ ท่านหาได้เลยคำว่า kt-mobile นะครับ ก็ลองไปติดตามดูนะครับเพราะว่าการช่องทางในการติดตามก็ค่อนข้างเยอะนะครับที่ทำไว้นะครับก็ท่านก็กดไปนะครับก็จะเป็น เส้นทางนะครับในการเดินมานะครับในการรีวิวเห็นไหมครับ KT จะอยู่ที่ 5.0 นะครับ ก็ท่านก็เข้าไปดูในรูปก็ได้นะครับหน้าของทางร้านก็จะเป็นร้านเล็กๆแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของมือถือนะครับว่า ท่านจะมา KT ได้อย่างไรนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเหมือนกันในส่วนนี้มือถือนะครับ ก็พิมพ์คำว่า Google นะครับพิมพ์ kt-mobile นะครับ KT นะครับ Mobile นะ เห็นไหมครับ kt-mobile อันแรกเลยนะฮะ เห็นไหมครับท่านก็จะ ตรงนี้นะครับ ท่านก็จะกดดูรูปภาพหรือว่าจะเป็นโทรศัพท์ ท่านก็สามารถกดโทรตรงนี้ได้เลยนะครับ โทรถาม สอบถามอาการเสียหรือว่าอะไรต่างๆนะครับ ท่านกดโทรได้เลยนะครับ ก็จะลิงก์มาที่เบอร์ของทางร้านนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะลิงก์มาทางเบอร์ของทางร้านเลยนะครับ ก็ถ้าท่านจะมาโดยตรงนะครับ ท่านก็สามารถกดเส้นทางนะครับ ตัวเส้นทางนั้นก็จะพาท่านลิงก์มาที่ Google Map นะครับ เพื่อทำการพาท่านไปนะครับ ทางของทางร้าน kt-mobile นะครับ ก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ท่านก็ดูผ่านทาง เอานี้ให้ดูนะครับ ในส่วนของ FACEBOOK นะครับ ท่านก็จะเข้าไปตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ท่านก็ไปพิมพ์คำว่าตรงช่องค้นหานะครับ ท่านก็พิมพ์คำว่า KT นะครับ kt-mobile นะครับ เห็นไหมครับ จะเป็นเพจร้าน ท่านจะติดต่อในส่วนของฟิล์มไฮโดรเจลนะครับ ในส่วนของ งานซ่อมนะครับ ก็จะเป็นเสือป่านะครับ ท่านดูอะไรนะครับ ท่านก็ดูได้เลยนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับ ท่านสามารถดูได้เลย เป็นช่องทาง เป็นโลโก้ของเราชัดเจนนะครับ ในการช่องทางในการตามหานะครับ ก็ฝากไว้นะครับ อีกช่องทางหนึ่งนะครับ อีกช่องทางหนึ่งท่านก็พิมพ์ในส่วนของ KT นะครับ ทาง YouTube นะครับ ทาง YouTube ก็จะมี ช่อง YouTube ของเรานะครับ ช่อง YouTube ของเรานะครับ เป็น KT เสือป่านะครับ kt-mobile เสือป่านะฮะ kt-mobile เสือป่า ตรงนี้นะครับ ให้เราได้ดูกันนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นช่องในการเรียนรู้ไปด้วยนะครับ ท่านอยากรู้วิธีอะไรนะครับ ก็จะอยู่ในส่วนของตรงนี้นะครับ เอาไว้ศึกษานะครับ เรียนรู้ในของงานซ่อมมือถือนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ เป็นหลาย ๆ ช่องทางนะครับ ที่เราทำให้ท่านได้ติดตามนะครับ แล้วก็มาซ่อมมือถือที่ร้านเรานะครับ ก็ จะเป็นในส่วนของ Facebook ก็ดีนะครับ หรือว่าจะเป็นในส่วนของ Google นะครับ ท่านพิมพ์ร้านซ่อมมือถือนะครับ ก็ได้นะครับ พิมพ์ใน Google นะครับ ร้านซ่อมมือถือนะครับ ร้านซ่อมมือถือนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ร้านซ่อมมือถือนะครับ หาร้านซ่อมมือถือเสือป่านะครับ พิมพ์คำว่าเสือป่าด้วยนะครับ ก็จะเจอร้าน KT นะครับ กดย้อนลงมานิดหนึ่งนะฮะ ก็จะเจอร้าน KT ตรงนี้นะครับ kt-mobile นะครับ ตรงนี้นะฮะ kt-mobile นะครับ ท่านก็กดเข้าไปเหมือนเดิมกับที่อยู่ในคอมเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางในการติดตามเรานะครับ ก็ ขอฝากไว้นะครับ ก็ kt-mobile ขอขอบคุณครับ